สวัสดีค่ะน้องเจี๊ยบนะคะน้องเจี๊ยบบอกว่าได้ตำราไปแล้วนะคะตอนที่ได้ตำราไปอ่านเองเป็นยังไงคะ
นะ มันก็ได้แค่อ่านนะคะมันไม่เข้าใจ
ตำราพี่ไม่ละเอียดเหรอ
มันละเอียดแต่มันก็ไม่เข้าใจเหมือนที่อาจารย์มาบอกอีกทีนึงว่าวิธีการจำเป็นแบบไหนยังไงอะค่ะ
อ
มันืจะมี
ม
ถ้าเกิดมาเรียนกับอาจารย์
เทคนิค นะคะแล้วพอพี่สอนแล้วเป็นยังไงบ้างคะนี่พอเราสอนมาสักพักหนึ่งแล้วเป็นยังไงบ้าง
โดยตรง เข้าใจมากขึ้นค่ะ
ง่ายไหม
ง่ายกว่าที่ อ่านตำราอย่างเดียว
อืมจริงๆพี่พูดตรงๆว่าตำราพี่นี่ละเอียดนะเพราะอ่านนี่ต้องเข้าใจเพราะว่าพี่ที่เป็นที่แนะนำที่ทำตำราเขาบอกว่าไม่มีใครหรอกที่ใส่หัวใจของการทำงานลงไปมีแต่เขาเขียนว่าให้คุณรู้แล้วก็คุณก็ต้องไปศึกษาเองแล้วถึงจะหาแบบจากประสบการณ์ใช่ไหมคะแต่อันเนี้ยคือให้บทสรุปหมดแล้วว่าต้องทำยังไงแล้วสำเร็จ แต่น้องเจี๊ยบยังบอกว่ายังไม่เข้าใจเหรอ
มัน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 เหมือนว่าเรายังไม่เคยเห็นของจริงๆอย่างเช่น ถึงในตำราละเอียดก็จริงอะค่ะแต่ว่าพอได้สัมผัสได้คุยกับอาจารย์จริงครั้งหนึ่งอะมันจะนึกออกว่าอ๋ออาจารย์ก็จะแนะนำเพิ่มว่าตรงเนี้ยเป็นอย่างนี้อย่างนี้วิธีการจำจำอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยมันมันจะเข้าใจง่ายกว่าที่เราอ่านเฉยๆอะค่ะ
อืม อืมแล้วครูก็มีเส้นลายมือจริงให้ดูใช่ไหมคะ
ซึ่งบางทีในตำราแล้วแล้วแล้วมันมีสัญลักษณ์อยู่เราก็ไม่เคยเห็นสัญสัญลักษณ์ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<chuckles> อืม
พอ มันก็เลยอ๋อมันมันมีจริงๆเหรอมันอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> ค่ะขอบคุณค่ะน้องเจี๊ยบ